วันนี้ขอแค่สิบก็พอ
เออ
อืมพรุ่งนี้เข้ามาทำใหม่
เออเช้าเหรอเนี่ย
Oh, I could dance like Michael Jackson. I could get you the pay.
เออนี่มันตีหนึ่งแล้วเนี่ยนี่ เออสวัสดีครับคุณตำรวจนี่เพื่อน
สวัสดีนะนายพอส
Well, the years start coming and they don't stop coming. Fed to the rules.
ครับ
นายถึงเวลาสิบปีออกจากคุก
โอ้สิบปีแล้วเหรอผมไม่รู้
ถึงเวลาแล้ว
โอ้ครับ
กับนายการ์ตูนไปคุกหน่อย
การ์ตูน
อ้าว
I met this kid who thought like I did. He had a weird way of looking at it. This is what he said.
ขอโทษนะเพื่อนเราขอโทษ เราขอโทษ
โอ้ย
โอ้ไม่เป็นไรเดี๋ยวออกไปแล้วจะทำให้
การทะเลาะกัน นายถึงเวลาออกจากคุกแล้ว
เย้การ์ตูนเราดีใจเว้ยเราจะได้ออกจากคุกแล้วคุกนรก
ปี
เราจะได้ออกไปจากคุกนรกเนี่ย
แล้วคุณนาย นี่จะนี่หนึ่ง
ไปกัน
ไปเร็ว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  ก่อนอื่นต้องดูก่อนว่ามีไป ออกไปเย้
เย้ จะออกไปได้ยังไง
สวรรค์ชัดๆ
เนี่ย แล้วจะออกยังไงครับ
ก็ก็ก็ทำนี้ก็ทำอย่างนี้ไง
โอเคครับเข้าไป
อันนี้ห้องอะไรอะครับผมอยากรู้อะ ก็มาก่อนนะครับ ก่อนอื่นครับ
เนี่ยเปลี่ยนชุด เปลี่ยนชุด
คุณมีใบอนุญาตปืนไหมครับ เปลี่ยนชุดก่อน ใบอนุญาต ผมขอค้นตัวหน่อยครับ มีใบอนุญาตปืนหยิบปืนได้เลยครับ ตามสบายครับ โอเคมีใบอนุญาตปืนนะครับ ไปเลยครับ
อะไรครับ
ออกครับ ออก
เออคุณพูดใหม่ครับคุณคุณพูดใหม่หน่อยครับ
ออกครับ มีใบอนุญาตปืน คุณมีใบอนุญาตปืนสองครับ
อ๋อครับเมื่อกี้ผมแค่ทดสอบปืนหน่อยครับว่าปืนมันของจริงหรือของปลอมแล้วผมจะออกยังไงเนี่ย
ครับ ผมขอทดสอบปืนหน่อยนะครับ
มันจะออกยังไง
ไม่ไม่โกงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
มันจะออกยังไงดี
มาเลยเพื่อน มาเลยเพื่อน มาเลยเพื่อน
โอ้ยชิต โอ้ย ฮิฮิ ไปแล้วไปแล้ว นะ โอ้ยรถที่กัน
เจอกันใหม่นะ bye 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 bye
บายบายนะคะ โอ้ย
มันจะได้โอ้ไม่
โอ้
ข้าว่าน่าจะได้ออกง่ายๆนะ
เออกระโดดหน่อยกระโดดกระโดดหน่อย
อ้าอะไรนี่ เออ ปี
เข้ามา เร็ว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  รถคันนี้มันเหมือนเต่าเลย รถคันนี้มันรถเต่าหรือไง
เราเรา ไปปล้น
แต่นายนายไม่นายไม่เข็ดเหรอ
เข็ดนะ
Let's go.
ถ้านายถ้าถ้านายถ้านายเข็ดนายก็ออกไปเลย
ผู้เก่งแห่งแก๊งสเตอร์อย่างเราเราจะไม่เคยเราจะไม่ยอมแพ้
โอ๊ย โอ๊ย
รถไอ้ไอ้
ฉันมันตก
ไอ้รถตูดเอ้ย ไอ้ตูดรถ โอ้ย
นายถ้านายถ้านายเข็ดแล้วนายก็ออกจากกลุ่มเราไปเลย
เรา เรายังไม่เข็ด แต่เราพร้อมแล้ว
ไปปล้นธนาคารกันดีกว่า
ได้
ธนาคารที่อยู่นั่นเห็นไหม ไปเถอะ
จำได้ว่าตอนที่เราก่อนที่เราเข้ามาในคุกเนี่ยราคามาแค่สามพันบาทเอง โอเคลงเลย
ธนาคารธนาคารเปิดแล้ว
เอ้ย เอ ที เอ็ม ต้อนรับเราอย่างดีเลย
ที เอ็ม เอาเลยเอาเลย ได้เงินเท่าไหร่เพื่อน
หนึ่งพันดอลลาร์ โอ้ยโอ้ย
มีอะไรเกิดขึ้นไหมโอ้ my god
เข้ามา นี่ อ้าเพิ่งออกมาจากทางเลเนี่ยอ้า
อ้า
คุณตำรวจช่วยตำรวจลวนลวนลาม
ขอบคุณมาก ธนาคารถูกปล้นธนาคารถูกปล้น เฮ้ยตำรวจมาจับได้มีคนมีคน
ว้ายรถถอยหลังมา เออมาเลยครับสี่สิบ
ทำเพื่อนกันเหรอ
ต้องใช้เลือดตูด
เราต้องแอบเนียนๆไปกัน
ตายแล้วตายแล้ว นี่นี่
หมดเออนั่นแหละ
เราเกือบตายเลย
เราต้องแอบตรงนี้ก่อน นี่แอบตรงนี้ก่อนเราต้องแอบตรงนี้ก่อนเราต้องแอบ ข้าว่าข้าได้ยินเสียงตำรวจนะ
เราไปกันต่อ
มันได้ยินเสียงเราได้ไง
เพื่อน ลงมาเร็ว
ข้าจำไม่ได้ข้าไม่ได้ปล้นธนาคาร
Holy shit ไม่ เดี๋ยวเราไปเงิน
ตลบแล้วก็แบกแล้วก็เองก็เองก็แบกข้าไปเลย หาโจร
โอเค โอเคเราต้องแบกศพการ์ตูไปในถุงนี้หวังว่าจะไม่มีใครเห็นนะ โอ้ดิเช็ด โอ้ดิเช็ด ไม่ใช่ เราต้องแบกการ์ตูในถุงถุงน่องนอนเหม็นๆอันนี้เนี่ย หวังว่าจะไม่มีใครเห็นนะ นี่การ์ตูนอะไรกินตัวอะไรวะเนี่ยโอ้ยตัวหนักมากเลย กิโลกรัม เดี๋ยวแบกใส่รถแล้วกัน เอารถคันใหญ่ๆมา ยัดใส่ศพ นี่ตรงรถคันนี้เลยรถตู้ โอเคเอาใส่ศพ โอเค โอเคเดี๋ยวจะพาไปที่ฐานโจรนะ แก๊งสเตอร์ก่อนที่เรา แก๊งสเตอร์ที่เราเห็นในชาตำรวจปล้น โอ้ มันจะฟักเมา โอเคเราเอาร่างไงออกมาจาก เราจะเอาไปใส่เครื่องบินนี่ รถไม่ไหว เย่กินในน่ามากเลยอะ ไหนอะโอเคไหม นายยังโอเคไหม
แต่มันก็ไม่เท่าไหร่
ว่า ว่าจะไปส่งที่ไหนดี
นาย ที่ฐานโจรหน่อยใส่หัวพักซะหน่อย
โอเค โอ้ย ฐานโจสีฟ้านี่แหละ ตอนแรกนี่แหละ โอเคมาแล้วถึงฐานโจสีฟ้าแล้ว อ่าเอาศพมาวาง เป็นไงบ้างเพื่อน
บรา
<laughs> เบื่อ ทำไมเราต้องพูดอย่างนี้ด้วย มัน
ก็ว่าแล้ว กระโดดเข้าเลย โอเคจะฟื้นแล้วกัน
เพื่อ เอ้ย โอเคประตูยังไม่ล็อก
ข้าว่านะเราไปบุกฐานตำรวจดีกว่า ข้าว่าน่าสนใจนะ ไว้เพื่อน
ได้ ไปกันเลย
เราจะไปบอกว่าเรามาเยี่ยมตำรวจแล้วเราก็ยิงเขาอย่างน่าสงสารเลย
แล้วนายมีคีย์การ์ดเปิดประตูตำรวจหรือเปล่า
โอ้ฉันไม่มีอ่ะ ไม่เป็นไรเราจะให้ตำรวจมาเปิดให้ก็ได้
เออสามร้อยไอคิว
เมื่อกี้ข้าเห็นตำรวจเหมือนเหมือนเห็นรถไฟเป็นรถของโจรที่ นะตามมา นั่นมันคันเบอร์นี่นาสวยมากเลยไม่เคยเห็นรถนี้มาก่อนเลย
เพื่อนเย็นๆเอาไว้นะตำรวจจะมา
ให้ได้ก่อน
นั่งเพื่อนนั่ง นั่ง นั่งกับ
ตาม ทำไมรถทันเดอร์เบิร์ดปกติมันถอยหลังแล้วไม่ใช่เหรอเดี๋ยวลองไปดูหน่อยสิ
ไม่ใช่ละ ไม่ใช่
<laughs>
นั่ง นั่ง
อ้าวนั่งตรงไหนนั่งตรงไหนเนาะ
นั่งนี่จับไม่ได้เออ
โอ้สวัสดีพลพลเมืองดีสวัสดี
โอ้สวัสดีครับเออคุณตำรวจครับช่วยผมจะไปเยี่ยมตำรวจที่จับผมเพื่อผมขอบคุณเขามากที่บำบัดผม
โอ้ ครับ
ขอขอให้คุณมาเปิดคีย์การ์ดหน่อยครับโอเคครับบ๊ายบาย
ใช่ครับ เสียง
เอ๊ะ โอ้ย
โอ้ย ถ้าเห็นทันเดอร์ปีศาจแล้วก็ปีศาจเจ็ดไหม มันเกิดจะเป็นคนได้
เนยเจ็บใช่ไหม
ไม่ใช่ว่า
ไม่เห็นนะปาดแผลไปอีกหนึ่ง
แต่แต่แต่เกือบหัวใจเต้น แต่ก็เป็นตรงนี้
เออคุณตำรวจครับอยู่ไหนครับ
จะมองไม่เห็น
โอเคขอช่วยขอโทรหาคุณตำรวจนะตูตูฮัลโหลเก้าอี้เก้าหนึ่ง
อะไรเหรอ
เออคุณตำรวจครับเออช่วยมาเปิดประตูรั้วให้หน่อยครับ
ได้ครับ
โอเคครับตูตู
เราจะมาเหยียบคุณตำรวจนะครับอ่า ขายมันพูดเลย
อ๋อเดี๋ยวเขาไปพูดตอนที่เขามาเปิดประตูรั้วกัน ก็เป็นเวลามาหนึ่งชั่วโมงแล้วเมื่อไหร่ตำรวจจะมาเนี่ย
นั่นแหละสิ โอ้
อ๋อ
อืมอยู่ไหนนะ
เอาสวัสดีครับคุณตำรวจครับ
ไหนนะ อ้าววันนี้คนไทยมาถึงแล้วคน
สวัสดีครับ
เรามาเยี่ยม นะครับครับ
แป๊บ เอ้ยคนไม่ดีคุณตำรวจไปจับมันเลยคนไม่ดี จับมันเลย จับมัน
จับมันนะ
จับมันผมเชียร์คุณตำรวจ
โอ้มันจะกระโดดหนีไปคุณตำรวจตายคุณตำรวจตายแล้ว
อ้าอ้าเมื่อกี้ก็เลย คน มันติดคน เออครับช่วยช่วยมาเปิดแล้ว
อะไรนะ
โอเคช่างมันเถอะช่างมันครับคุณตำรวจคุณตำรวจครับใจเย็นก่อนครับคุณตำรวจใจเย็น
อันนี้ไม่มีโซ่ครับผมลองลองเกิด
อันนี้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 เขาซื้อมาหั่นแตงโมครับไม่มีหรอครับ
อ๋อโอเคครับ อันนี้ผมแค่ทางตัวเองไม่ใช่ไม่ใช่ทางนี้นะครับไม่ใช่ทางนี้
โอ๊ย
อ้าว ไปแล้วอ่ะมันมีขี้หมายี่สิบอัน แล้วมันเข้ามันไปแล้ว มันมีขี้หมาตั้งยี่สิบอันเอ้าไปไม่ได้โอเค ไอ้ขี้หมาตั้งยี่สิบอันนี่จะเดินมาทำไม
สวยเหมือนเดิมเลยครับ
ตอนนี้ครับอันนี้ไม่อันนี้ไม่เกี่ยวอะ อันนี้ไม่เกี่ยวนะครับลูกขนุนนะครับ โอ้ครับเออ
ทางนี้ทางนี้จะได้เจอ
คุณ
ลูกขนุนสีเขียวด้วย
ตำรวจที่ไหน
โอ้ลูกเอออันนั้นมะกรูดครับ
เมื่อกี้เหมือนอะไรมันเป็นน้อยหนามัน
เออ
มา
น้อยหนาครับน้อยหนาโอ้ผมไปแล้ว
เออสวัสดีครับคุณตำรวจ จะออกนี้
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมเป็นพลเมืองที่ดีครับอ่ะ
อ้าว
เอาบ๊ายบาย
อ้าวเปลี่ยนแบบไปแล้วอ้าว
เออคุณตำรวจครับช่วยมานี่เหรอครับ
ไม่ได้อยู่ในบท
คุณตำรวจ
นอนตรงนี้แหละ
ตด
เอา ตำรวจตำรวจนอนหลับเพื่อน เอาหรือเปล่า
อะไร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  Nice very nice is a time ไปเร็วไปเร็ว เฮ้ย เราเราขโมยชุดตำรวจกันเรามาขโมยชุดตำรวจกันเพื่อที่จะให้ตำรวจจับจับจับเราไม่ออก เดี๋ยวเรามาขโมยชุดตำรวจกัน สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผม
ไม่เราตำรวจครับเราตำรวจตำรวจตำรวจครับ
เลย ลิจา คุณตำรวจจะยิงผมทำไมนี่ผมเองจ่าพก อุ้ย
อันนี้ผม
จ่าเทพซ่า
อันนี้ไม่ใช่ฝีมือผมครับอันนั้นมันฝีมือฝีมือไอ้ไอ้หัวไอ้หัวเหลืองครับ
ไอหัวแหลมมากครับ ขอไอปากยาวๆหน่อยครับ คุณครับจ่าครับใจเย็นก่อนครับ นี่พวกเราเอง พิซซ่าเก้าเก้าเก้า
ว้าวฉันจำนั่นพวกนายได้ เรามีความฉลาดมากกว่าเดิม
โอเคถึงสงสงสัยจะมีทางเลือกเดียวแหละเพื่อนดูเราอะ
โอ้
โอ้ย
ย
โอ้ย โอ้ย
เลือด
เพื่อนไม่
เออเออเออ
เตะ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 
โดนจับมาเป็นสิบปีแล้ว
เตะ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  มา